รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีกันเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็อยากจะรอคอยความสำเร็จของปีใหม่อยากให้เกิดสิริมงคลถือเอาปีใหม่สองห้าหกแปดนี้เป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆกันอาจารย์ก็ได้ทำคลิปดวงประจำปีสองห้าหกแปดไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบเข้าไปดูที่ช่องนะเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่เลยทีเดียวเนื่องจากปีสองห้าหกแปดเนี่ยจะเป็นปีที่มีดาวใหญ่ถึงสามดวงมีการย้ายราศีนะส่งผลต่อดวงชะตาครั้งใหญ่เลยนะครับในรอบสิบสองปีในรอบสามสิบปีจะส่งผลดีให้ทุกดวงชะตาเลยและในเดือนธันวาคมนี้นะครับดาวเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนในสองจังหวะนะครับก็คือจังหวะต้นเดือนและจังหวะกลางเดือนฉะนั้นใครที่อยากจะทำอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะมีช่วงเวลาสองช่วงนะครับก็คือช่วงต้นเดือนให้รีบทำช่วงกลางเดือนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับโดยช่วงต้นเดือนนะครับดาวที่มีการขยับปรับเปลี่ยนก็คือดาวเกตดาวพุธและดาวศุกร์นะครับและช่วงกลางเดือนก็จะเป็นดาวอาทิตย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นแรงกระตุ้นต่างๆนะครับจะมีการย้ายราศีตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมและวันถัดมานะครับในวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยมีดาวพุธและดาวศุกร์มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับโดยดาวพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารของการเจรจาการค้าต่างๆใครที่กำลังรอคอยการเจรจาอยู่การเซ็นสัญญาการค้าต่างๆนะครับถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากเนื่องจากดาวพุธเนี่ยจะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังหลังจากที่เดินถอยหลังอ่อนกำลังมาสักพักหนึ่งนะครับและดาวศุกร์นะครับก็เป็นตัวแทนของการเงินความสุขโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆนะจะมีการย้ายราศีเสิร์ชเดินหน้าแบบมีกำลังมากเลยและในเดือนนี้จะย้ายถึงสองราศีเลยก็คือครั้งแรกวันที่ห้าธันวาและครั้งที่สองวันที่สามสิบธันวาซึ่งถ้าดาวตัวแทนของการเงินความสุขมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับถือว่าโดดเด่นมากๆเลยและใครอยากจะเสริมดวงนะครับในเรื่องโชคลาภการเงินให้เป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เป็นมงคลตลอดปีสองห้าหกแปดนะครับอาจารย์จะมีพิธีผูกดวงลงอักขระยันต์ณวิเศษหนุนดวงนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะทำพิธีในวันที่สิบสี่และสิบห้าธันวาคมนี้นะใครที่อยากมีความสิริมงคลส่งเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภด้านการเงินตลอดปีสองห้าหกแปดใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีผูกดวงชะตาด้วยอักขระยันต์ณวิเศษหนุนดวง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ให้รุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนาตลอดทั้งปี บรรจุดวงชะตาในมหาฤกษ์มงคล วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง ได้เกณฑ์หนุนดวงชะตานรอุดมเกณฑ์ ส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จทางการเงิน โชคลาภโภคทรัพย์ เพื่อหนุนดวงชะตาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพลังอำนาจมหัศจรรย์ แรงครู กำลังครู อุปถัมภ์ค้ำชู สวดอธิษฐานจิต บรรจุดวงชะตา สองฤกษ์พิธี ในคืนวันที่ สิบสี่ ธันวาคม และรุ่งเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสามารถรับแผ่นดวงชะตา ณ มหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ ไว้สวดหนุนดวงชะตา และนำไปร่วมพิธี หล่อองค์พระพุทธรูปในโอกาสต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สนใจติดต่อได้ที่ Line at OpenDao
และเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี สองห้าหกแปด นะครับ อาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์นะ เล่มนี้เป็นสวดสืบชะตาใหญ่ เป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏจักรวาลชอบกันมากนะ แล้วก็มีรูปภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ใจ มีโรคภัยไข้เจ็บ มีโรคร้ายนะ ให้สวดเจริญพุทธมนต์เล่มนี้นะครับ อาจารย์แจกฟรี ใครสนใจก็ติดต่อขอรับได้นะ อาจารย์ก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับอวยพรปีใหม่ สองห้าหกแปด ที่กำลังจะมาถึงนะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปอยู่นะครับ มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งการงาน การเงิน โชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆ ขอให้สำเร็จสมปรารถนากันทุกท่านนะครับ ลัคนาพฤษภธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวศุกร์เดินดีมีกำลังมากเลยแล้วย้ายไปถึงสองราศีเลยนะครับ และที่สำคัญยังได้คุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงเทวีโชคอีกนะ เดือนธันวาคมนี้จะส่งผลให้สภาพชีวิตโดยรวมของชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือน สี่ ธันวาคม ดาวเกตย้ายราศีเข้าสู่เรือนอลิ ชาวลัคนาพฤษภนะครับจะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพ ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด ต้องระวังอารมณ์ของตัวเอง ความขุ่นข้องหมองใจนะทำอะไรก็ให้ใจเย็นๆเข้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ระวังอย่าไปก่อหนี้แบบที่ไม่จำเป็นนะครับ วันที่ ห้า ธันวาคมดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับ จะโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้ว หลังจากที่เดินถอยหลังมาประมาณ สาม สัปดาห์นะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปถือว่ามีข่าวดีและจะเริ่มผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงไปใน ทิศทางที่ได้วางแผนเอาไว้จะเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้านะมีความสบายใจทีเดียวและในวันเดียวกันนี้นะครับดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวเนี่ยจะมีการโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเข้าสู่เรือนสุภะสุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิตอย่างนี้นะครับและยังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงเทวีโชคด้วยตัวนี้จะส่งผลดีมากๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย ชาวลัคนาพฤษภบางคนมีโอกาสเดินทางไกลบางคนเดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดหรือบางคนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะมีความสบายใจใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพความงามการเงินการค้าระหว่างประเทศจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรในเดือนนี้นะชาวลัคนาพฤษภก็ขอให้รอบคอบเข้าไว้วางแผนที่ดีนะครับสำเร็จแน่นอนเลย ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ช่วงกลางเดือนนะครับสิบหกธันวาคมดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะ และได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นเทวีโชคนะเช่นเดียวกับดาวประจำตัวเลยตรงนี้จะส่งผลดีมากๆนะครับในเรื่องโอกาสความก้าวหน้าทางการงานโอกาสในต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับระบบออนไลน์ใครอยากขายทรัพย์สินนะเช่นขายรถขายบ้านขายที่ดินมีโอกาสขายสำเร็จสมปรารถนาได้เงินหมุนเวียนมาสมใจนะตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปนะมีความสบายใจนะครับ สามสิบธันวาคมนะครับดาวประจำตัวเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งช่วงปลายเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยดาวประจำตัวจะย้ายราศีเข้าสู่เรือนการงาน จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีจิตใจมุ่งมั่นกับการทำงาน บริหารจัดการเป็นไปตามแผนที่ดียิ่งขึ้นเรียกว่าต้อนรับปีใหม่นี่มาบริหารจัดการงานทำอะไรได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับเลขมงคลประจำเดือนนะครับ หนึ่งหกสี่เก้าห้าฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ฤกษ์สมัครงานต่างๆ เตรียมไว้ให้หมดแล้ว อยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันที ใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ ธรรมะปฏิบัติต่างๆ สอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆ แล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับ เจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลย เป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน แล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร นำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วย ใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ